จับหนึ่งคำลูก อ่ะไหนอ่านว่าอะไร เก้าอี้อ่ะคำ ใบไม้ มีไหม
ใบไม้ไม่มีค่ะ
อ่ะใบไม้ไม่มี จับหนึ่งคำ คำว่า เอาอันไหน ปีเถาะปีเถาะมีไหมคะ
ปีทออทอปีทอ ปีทอ
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่ใช่ อ่านนี้อ่านว่าอะไร
นา
นา นออานาลออี ลิกออา
กา
นาฬิกาเอาของใครมีคำว่านาฬิกานี่ไงชมพูมีนาฬิกา พระกรมีหรือยัง
เฮ้ยหนูก็มีค่ะ
ถ้ามีใส่ for I ไฟมะไฟ มออะมะ for I ไฟมะไฟ นี่ชมพูมีนี่มะไฟ
กาแฟก็หนูไม่มีค่ะ
มีใครบิงหรือยังใครบิงหรือยัง บิงหรือยังคะไม่มีอากีเร
ที่เราบอกเพชรฟูเหรอ
ต่อไปต่อไปภาษากรมีสองคำ คำว่าอะไรเอ่ย จออจอรออู เจาะรู นี่ชลิดามีเจาะรูอันนี้มีไหมไม่มีชลิดาก็คำเดียว ดูของชมพูสิเนี่ยถ้าบิงมันจะเป็นอย่างนี้ลูกมันจะเรียงกันอย่างนี้อันนี้ไม่บิงขาดอีกหนึ่งคำ อันนี้ก็ไม่บิงโอเคเอาอีกไหม เอาอีก